สวัสดีค่ะวันนี้มาดูทุเรียนนะคะที่ตลาดสี่มุมเมืองนะคะไปดูกันเลยนะคะ นี่ทุเรียนลูกใหญ่มาก อันนี้เริ่มต้นที่โอ้ โลละ หนึ่งร้อยสิบแปดบาทอันนี้เข่งละเท่าไหร่คะร้อยสิบแปดโล ต่อโลแล้วเราซื้ออันนี้กี่กิโล
ประมาณเจ็ดสิบโลแปดสิบโล
อ๋อเจ็ดสิบแปดสิบโลเนาะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอเดินดูก่อน ขอดูก่อน อันนี้ร้อยยี่สิบห้าโอ้มีหลากหลายเลยนะคะเนี่ย อืม เยอะมากอ่ะ ขอดูดู อันนี้โลละร้อยสามสิบ มันจะ ประมาณ เข่งหนึ่งก็จะมีประมาณเจ็ดสิบอัพขึ้นไปนะคะ โอ้ยอันนี้ร้อยสิบอันนี้จะเป็นไซส์เล็กมาก ร้อยสิบนะคะ มีอย่างเยอะ อ๋อ โอ้อันนี้ อันนี้ใหญ่มาก อันนี้เยอะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นแค่ซอยเดียวนะ ซอยเดียวที่ถ่ายนะคะ ก็จะเป็นซอยเดียวที่ถ่ายเนี่ย วันนั้นเหรอคะทุเรียนก็จะอยู่ ราคาวันนี้ อ่าราคาวันนี้นะคะ อ่า อ่าตรงนี้ด้วย อลังการมาก พี่คะอันนี้ส่งยังไง โลละ ไม่ไม่ไม่พี่ส่งโลเท่าไหร่
อ่า อันนี้เป็นเบอร์สวยอ่ะ
ร้อยสามสิบป่ะ อ๋อร้อยสามสิบอ๋อโอเคโอเค ร้อยสามสิบนะคะโอ้ นี่ ไม่ต้องไปไหนแล้วอ่ะอยู่แค่ตรงนี้พอ ร้อย อันนี้ก็จะเป็นที่เขา ที่เขาสั่งไว้แล้ว โลละร้อยสามสิบ แข่งหนึ่งก็จะตกอย่างที่บอกนะคะตกอยู่ที่ ราคาที่ อ่า ไป let's go ไปต่อ ทุเรียนเนี่ยมันมีอยู่สองล็อกนะคะ เนาะ มีสองล็อก อ่ะ เราไปดูข้างใน ดูข้างในสิ เขากำลัง หกสิบ สองร้อยห้าสิบ นี่ หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะโอ้ สองร้อยแปดสิบสองร้อยห้าสิบ นี่กำลังเคาะกันเลย ทุเรียนอันนี้เจ๊อ้วน เจ๊อ้วนนะคะ นี่ค่ะเจ๊อ้วนเป็นใครที่ จบที่ตรงนี้ก่อนค่ะ เจ๊อ้วนแล้วกัน